สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาถอดประกับรางหรือ fishplate นะครับ หลักการถอดประกับรางหรือ fishplate นะครับ เราจะถอด ตรงกลางก่อนนะครับ เราจะถอดตรงกลางก่อน คลายน็อตให้หลวมก่อนนะครับ ถ้าน็อตแน่นอย่าเพิ่งเอามือไปหมุนนะครับ นี่นะครับแล้วถอดตรงกลางก่อน แล้วเราก็จะถอดหัวก่อนนะครับ แล้วอันนี้ถอดท้ายนะครับ การจะถอด มันจะแน่นนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมี พวก ไอ้นี่อยู่ข้างใน เราก็จะใช้ค้อนนะครับ ตี นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น หลังแผ่น fishplate นะครับ เราจะ ดูเช็คครับ แล้วเราก็จะทำความสะอาดด้วยแปรงนะครับ เราก็จะใส่เข้าไป นี่นะครับ อันนี้ผมขอนั่งนะครับ อันนี้เราก็จะมาใส่น็อต ตามนี้เลยนะครับปุ๊บ เราจะใส่น็อตหัวก่อน แล้วเราก็จะมาใส่ท้ายนะครับ ใช้มือหมุนให้มันเข้าไป ล็อกไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะใส่กลาง เราก็จะใส่กลาง ปึ๊บ เราใส่กาว ปึ๊บ ต้องดูหน้าน็อตด้วยนะครับ หน้ามนๆนี่จะเป็นด้านหน้านะครับแต่ถ้าเป็นเรียบๆแบบนี้จะเป็นด้านในนะครับ เราก็ต้องใส่ให้ถูกนะครับ เราก็จะใส่ปึ๊บ พอจะใช้มือหมุนแน่นแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะใช้ประแจนะครับ ขันหัวก่อนให้แน่น แล้วเราก็จะมาขันท้ายให้แน่นนะครับ ขันให้ แล้วก็ตรงนี้นะครับเราหมุน เราหมุนแน่นแล้วเราก็ใช้ อันนี้ ขัน ให้แน่นนะครับ น็อตนี่น็อตตรงหัวน็อตตรงนี้นะครับ หรือสลักเกลียวตรงนี้นะครับ ต้องอยู่แบบนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้หลุดง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเวลารถวิ่งหรืออะไร ตัวพี่ข้างในตรงนี้นะครับ จะต้องมีเครื่องมือวัด วัด ว่าห่างกี่มิลต้องดูตามคู่มือนะครับ